เคล็ดลับง่ายๆสำหรับดูแลใบหน้าด้วยว่านหางจระเข้สาวๆห้ามพลาดเลยนะ มีผลิตภัณฑ์สำหรับดูแลผิวหน้าที่วางขายอยู่มากมายตามท้องตลาด หลายๆผลิตภัณฑ์ต่างบอกว่ามีประสิทธิภาพในการดูแลผิวพรรณให้กับคุณ แต่ความจริงแล้ว ผลิตภัณฑ์เหล่านั้นอาจนำมาซึ่งผลข้างเคียงบางอย่าง อีกทั้งยังมีราคาสูงอีกด้วย ด้วยเหตุนี้เราจึงหาทางออกที่ดีที่สุดให้กับคุณ ด้วยการใช้วิธีดูแลผิวหน้าด้วยธรรมชาติที่มีประสิทธิภาพมาก และนั่นคือ ว่านหางจระเข้ ว่านหางจระเข้มีคุณสมบัติที่น่าทึ่งมาก มันถูกใช้มานานหลายศตวรรษ ไม่แปลกใจเลยว่าทำไมผลิตภัณฑ์ต่างๆ จึงนิยมนำว่านหางจระเข้มาอยู่ในส่วนผสมหลัก และวันนี้เราจะนำเสนอเคล็ดลับง่ายๆ โดยการใช้ว่านหางจระเข้ที่คุณจะต้องทึ่งกับผลลัพธ์ที่ได้ สิ่งที่คุณต้องทำ เพื่อได้ประโยชน์สูงสุดจากว่านหางจระเข้ นำว่านหางจระเข้มาล้างให้สะอาดโดยไม่ต้องปอกเปลือก จากนั้นใช้ไม้กลิ้งลงบนใบของว่านหางจระเข้ให้นุ่มลง เมื่อใบของว่านหางจระเข้อ่อนนุ่มลง ให้ใช้มีดตัดใบออกมาสักสองชิ้น และส่วนที่เหลือให้นำเก็บเข้าตู้เย็น เพื่อใช้ในคราวต่อไป ลอกขอบของว่านหางจระเข้ออกทั้งสองด้าน ใช้มือของคุณกรีดไปที่ใบ เพื่อนำเจลของว่านหางจระเข้ออกมา หรือคุณจะใช้มีดก็ได้ตามที่คุณถนัด แยกเอาเจลว่านหางจระเข้เก็บไว้ในภาชนะ จากนั้นนำเจลว่านหางจระเข้มาทาบนใบหน้าของคุณ หรือคุณจะใช้นวดใบหน้าก่อนก็ได้ และพอกทิ้งไว้เป็นเวลา ยี่สิบ นาที เมื่อเจลที่พอกอยู่บนใบหน้าแห้งสนิทดีแล้ว ให้ลอกออก และล้างหน้าด้วยน้ำให้สะอาด โดยที่ไม่ต้องใช้สบู่ เพราะอาจส่งผลข้างเคียงต่อใบหน้าของคุณได้ จากนั้นเช็ดหน้าด้วยผ้าสะอาด และคุณจะตกใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ผิวหน้าของคุณจะดูอ่อนนุ่มเรียบเนียน และเปล่งปลั่งอย่างเห็นได้ชัด โปรดแบ่งปันเคล็ดลับง่ายๆนี้ ให้กับครอบครัวและเพื่อนของคุณ อ้างอิง Health Maintaining สอง สี่ เจ็ด ดอท คอม แปลข้อมูลโดย รักสุขภาพ ดอท คอม อย่าลืม ถ้าคุณชอบโปรดกดไลค์ ถ้าคุณถูกใจโปรด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แก่ทีมงานเทพเฮล ขอบคุณมากค่ะ และขอให้คุณพระคุ้มครองทุกท่าน ให้ได้มีสุขภาพที่ดีทั่วหน้ากันทุกท่านตลอดไปเลยนะคะ